ชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับผม
เล่นเล่น เล่นรุ่นอะไรครับนี่
รุ่นยูสิบสองครับ
Dream Team Football Club นะครับ ทีมเดียวกับพี่ภพซื้อรองเท้าใหม่เว้ย หล่อด้วยรองเท้ารุ่นอะไรครับ เอาดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ
ไนกี้ครับ
Nike นี่อันนี้เลยจ้า ซี เอฟ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ครับ ย่อมาจากอะไรครับ ซี เอฟ สิบเจ็ด
ซีใช้ซื้อครับ F ก็เอ้ย F ก็
ฝอยอ่า
ฝอยตะคุ
เบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
ซื้อเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่
ห้าพันสองร้อยครับ
ห้าพันสองร้อยลดไหมครับพี่กัน
ลดเหลือประมาณสี่พันหกมาครับ
กำลังดีใช่ไหม Phantom ใช่ไหมครับนี่
ครับ
อันนี้เป็นของอะไรครับ รุ่นอะไรเอ่ย
ไอทอมจี ที ครับ
Phantom จี ที ตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวรองท็อปครับผม
ตัวรองท็อป เอออ่าอย่างเท่ไหนเขาดูตรงนี้หน่อยฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของ Phantom จี ที นี่รุ่นใหม่สุดเลยไหมครับพี่กัน
ก็ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมครับ ที่ออกมาใหม่สุดเลยใช่ไหม Nike Skin ใช่ไหมครับนี่
ครับ
แน่ เป็นยังไงครับ เวลาใช้เป็นไงครับ เมื่อกี้ดูในสนามแล้ว
ใส่แล้วนุ่มดีครับแต่ซื้อครั้งแรกก็จะบีบๆหน่อยครับ
นุ่ม ตรงนี้บีบใช่ไหม พี่กันเท้าบานไหมฮะ
บีบตรง
พี่กันเท้าบานไหม
เนี่ยครับก็
ก็ไม่ค่อย
ใส่ได้หมดครับ
ใส่ได้หมด อ่า พี่กันจะใส่ได้หมด เพราะว่าไนกี้เขาจะแหลมๆตรงนี้เนาะ ไม่บีบมากใช่ไหมครับ
ไม่บีบมากครับ
แล้วไซส์อะไรครับ เท้าจริงๆแล้ว
สี่สิบครับผมสี่สิบ
สี่สิบพอดี ก็ซื้อสี่สิบได้พอดีเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่ผมซื้อมาสี่สิบครึ่งครับอันนี้
เอาให้มันครึ่งครึ่งเกินสักหน่อยนึงมันจะได้ใส่สบายขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค แล้วเวลาตรงนี้เป็น upper skin มันตรงนี้มันทำให้เราเตะบอลได้ควบคุมบอลได้ดีเหมือนที่เขาบอกไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ ตอนตอนก่อนหน้านี้ใส่ใส่รุ่นอะไรครับ
รุ่น Mercurial ครับผม
Mercurial เอาก็ Nike เหมือนกันแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น
ใช่ครับ
Phantom อะครับลูก
ก็อยากลองใส่อย่างอื่นบ้างครับ
อ่า แล้วเราอ่ะ Mercurial กับ
แล้วระหว่างแล้วเรา
Phantom
ผมว่า Mercurial ผมก็ยังว่าดีอยู่ครับ
อ่าทำไมทำไมถึงว่าดีอะคะ มันต่างกันตรงไหนอะอยากรู้ไง เพราะพี่เพราะแม่ไม่เคยใส่อะแม่ซื้ออย่างเดียว
ผมชอบแบบมันนุ่มดีครับผม
อ๋อ ความชอบส่วนตัวใช่ไหมครับแต่นี่ก็คือนุ่มเหมือนกันแต่ไม่นุ่มเท่า
ใช่ครับ
Mercurial เท่านั้นเองปุ่มสตาร์ทเขานี่
ใช่
ตรงแถวตรงนี้ มันช่วยในเรื่องของการ speed ตัว spin ตัวอะไรดีไหมฮะ
ช่วยดีเลยครับ
ให้กี่คะแนนดี
ประมาณ สิบเลยครับ อันนี้ให้สิบ
สิบเลยครับ เป็นคนแรกที่ให้คะแนนของรองเท้าสิบคะแนนแสดงว่าดีจริง ใครที่จะไปซื้อกันไปซื้อตามพี่กันเราจะรู้ว่าสิบจริงเปล่า ใครที่ชอบสายไนกี้นี่โอเค พี่กัน confirm ว่าโอเคนะคะ ซี เอฟ สิบเจ็ด อ่ะขอพี่กันยืนแบบหล่อๆให้สักภาพได้ไหมฮะ ขอบคุณพี่กันครับ หล่อที่สุดในทีมนะฮะ เป็นที่หมายปองของพี่ๆชอบแกล้งน้องนะครับผม